จวกเละวิทยุเยอรมันเหยียดเชื้อชาติเทียบวง BTS เหมือนไวรัสโควิด ล่าสุดนะครับ นายมาติอัส มาทูเชกนะครับดีเจของสถานีวิทยุไบรเยนทรีสถานีท้องถิ่นของประเทศเยอรมนีตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อจัดรายการโจมตีวง BTS บอยแบนด์ชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ว่าเหมือนเป็นไวรัสโควิด -19 นะครับน่าทุเรศ หวังอย่างยิ่งว่าจะมีวัคซีนป้องกันพวกมันในเร็วๆนี้นะครับ โดยนายมาตูเชกนะครับดีเจเจ้าปัญหาเนี่ยก็บอกว่า BTS เนี่ยไม่คู่ควรที่จะ cover เพลง Fix You นะครับทั้งที่เจ้าของเพลงอย่าง Coldplay เนี่ยชื่นชมบังทันทุกช่องทางของเขานะครับและก็มีการเหยียดเชื้อชาติสีผิวนะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยในโลก Twitter ก็มีการร่วมกันติดแฮชแท็กนี้นะครับ Apologize to BTS นั่นเองนะครับรายงานข่าวระบุว่านะครับกรณีดังกล่าวนะครับส่งผลให้มีแฮชแท็กเกิดขึ้นในเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับก็คือแฮชแท็กที่ชื่อว่า Bayern 3 Racist นะครับติดเทรนด์ในช่วงเช้าของวันที่ 26 นี้นะครับ ทั้งนี้นะครับหลังจากกรณีดังกล่าวเนี่ยก็กลายเป็นข่าวดังส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งตัวมาทูเช็คนะครับตัวที่เป็นเจ้าของประเด็นและทางช่องของวิทยุอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการออกแถลงการของช่องวิทยุนะครับ Bayern 3 นะครับที่ไม่ได้ออกมากล่าวคำขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมกับระบุว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็น และรสนิยมส่วนตัวของนายมาทูเช็คเท่านั้นนะตามสไตล์การจัดรายการของดีเจคนนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง